สวัสดีครับ ผมชื่อมาร์คนะครับ วันนี้ เรารีวิวกล่องนี้ครับ ซึ่งอยากรู้ไหมครับว่าข้างในมีอะไร เดี๋ยวไปแกะพร้อมกันเลย ถ้าเวลาใช้มีดอะโปรดระวังด้วยนะครับ ถ้าใครยังอายุน้อย เอิมก็ผมนั่นแหละ
การจับมีดแกไม่ปลอดภัยเลยอะมาร์ค
ขอโทษอะ
อีกด้านก่อน
อยากรู้
อย่าหันมีดเข้าตัวเองดิ
เอาละใกล้จะไม่ได้แล้ว บอกว่าคงไม่ตรงของข้างใน
แกะข้างหน้าก่อนสิโอ้
เอาละ นิดเดียวเชอะเชอะเชอะ ดีครับ Squid game เขียนว่า โอ้โหตะกากจำคอแล้วกันนะ
วางก่อน
นี่นะครับ ของที่เราได้มา เอ๊ะ เหมือนจะสั่งผู้คุมวงกลมกับสี่เหลี่ยมมาด้วยไม่ใช่เหรอเอ้ยตัวดำที่ใครเนี่ย
ของป๊าป๊าไง
อ๋อป๊าป๊า
อันนี้ของเจ้
นั้นจะแกะอีกครั้งให้ดูด้วยนะครับ
เอ้ยแกะ โอ้ยไม่ต้องใช้มีดก็ได้บ่
ตัวเก่งวีดอะ แล้วนี่คือผู้คุม Squid game อันนี้ใหญ่สุดอันนี้เป็นชงชั้นกลาง แต่มีรูป perfect ไว้ข้างหลังด้วย เย่ ถึงเวลาอังตุ่มควงแล้วครับ ขอจับลากล่องนะครับ ขอบคุณครับ